สวัสดีครับวันนี้เราสับทั้งหลายเลยนะครับมาเดินเล่นกันนะครับนี่นี่จะ dog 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 ห้องห้องห้องนี่นี่ก็ horse ม้านี่ก็ buffalo ควาย cow วัว elephant ช้าง dinosaur ไดโนเสาร์นี่มาครับจะมาวิ่งเล่นกันอ่าไปไปดูสนามกันเลยโอ้โหมีกองเชียร์ด้วยนะครับโอ้โหมาเป็นคู่เลยนะครับนี่ตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมครับเนี่ยดูสินะอือโอ้ย
วัวก็มา
วัวก็มานะวัวจะมากินไดโนเสาร์แล้วนะครับอ้าวไม่ใช่อันนี้เขาเป็นเพื่อนกันครับเอ้าควายก็มาอุ้ย
ไดโนเสาร์กินพืช
ควายเอาเอาช้างนี่ว่าไม่ใช่ควายอ้าวสุนัข
โอ้ย
ล้มตั้งเลย
เอียงหน่อย
เออเอาเอาเอาหมูเอาหมูหมูไปวิ่งดีกว่าอืมหมูไปวิ่ง
หมูจิ๋ว
หมูจิ๋ว
นี่มีม้าด้วย
โอ้เอาไปเลย
<laughs> ช้าง
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย